นี่ครับพอดีมาผิดวัดนะครับ กลายมาเป็นวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ
อยู่ตรงนี้ยาย
ต้นตำรับเหรียญเจ้าสัวนะครับ
ไหว้โบสถ์แต่เขาไปไหว้อนุสรณ์พี่เมย์
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโบสถ์นะฮะวัดกลางบางแก้วนะครับ
ถ้าผมไม่ลง ตรงนี้ยาย
ไปกราบพระในโบสถ์ก่อนนะครับ
อาเกนหันหน้ามา
เปลี่ยนวัดแล้วนะ นี่ก็วัดดังนครปฐมอีกวัดหนึ่งนะครับ หลวงปู่เพิ่ม ที่นี่ดังเรื่องเบี้ยแก้นะครับ
เนี่ยไปอยู่กับตายายอยู่กับตาพี่เกนไปอยู่กับตา
ที่นี่ดังเรื่องเบี้ยแก้
พี่โอไม่ลงเหรอ หันมา พี่เกนเข้าไป หนึ่ง
นี่นะครับอาดาวเป็น
พี่หันหน้าเลย หนึ่ง
ตากล้องให้นะ
สวยดี แต่เขาไม่เปิดตามมันตรง
วัดสวยมาเย็นแล้วไง
ไปไหว้โบสถ์ก่อนยาย
เข้าไหว้พระในโบสถ์ก่อน กราบอย่างเดียวได้อยู่
หลวงพ่อโตเหรอ
เดี๋ยวขออ่านประวัติให้
พี่โอไหม
แฟนเพจก่อนนะ วัดกลางบางแก้วนะครับ หอไตรสร้างเมื่อปี 2431 มณฑลพุทธบาทสร้างปี 2433 เป็นวัดเก่าแก่นะครับ อันนี้คือลำดับเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าคุณตึก พระประหลัดทอง พระอธิการแจ้ง แล้วก็พระพุทธวิถี ก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเกจิอาจารย์ ชื่อดังนะครับ ที่สร้างเบี้ยแก้และเหรียญเจ้าสัวอันโด่งดัง ท่าน เป็นเจ้าวาดเมื่อปี 2482 ถึง 2526 พาเราไปดูในโบสถ์กันดีกว่าปะ เดี๋ยววัดจะปิดแล้วครับมาเย็นไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูพระประธานในโบสถ์นะครับ อาดาวกำลังยืนขวางถ่ายรูปอยู่ นี่คือโบสถ์วัดกลางบางแก้วนะครับ สวยยายสวยยายสวยยายจิ๋มสวยยายสิมเป็นพรีเซนเตอร์ให้ช่องอ้วนนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูโบสถ์หน่อยนะครับยาย นะครับพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิข้าพเจ้าขอผู้ดูช่วยตั้งกองบุญ นะรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะนะครับ เราอยู่นานไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ใส่แมสลงมา เราลงไปรอข้างล่าง เป็นพระอุโบสถที่สวยมาก ดูรายละเอียดนะครับ งดงาม บริเวณวัดก็กว้างขวางนะครับ วิหารอะไรก็สวยงาม ที่อยากให้มาดูนะครับ การ งานศิลปะนะครับ ศิลปะแห่งศรัทธา สวยงาม วิจิตร มาดูกันใกล้ๆไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ เอากระเบื้อง ชามสังกะโรดมาที่แตกหักมา ทำเป็นปูนปั้นแล้วแปะลงไป เป็นรูปช้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม เจ้าสัวองค์ยักษ์ หลักการมาเที่ยววัดนะครับคือ ถ้าเป็นไปได้นะครับเราเข้าไหว้ที่พระอุโบสถกันก่อน เราจะไปศาลาหรือว่าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆในวัดเนี่ย ก็เป็นลำดับต่อไป วันนี้ไม่น่าจะไปทันนะวัดกลางบางพระ เป็นวัดกลางบางแก้วนะครับ อันนี้ก็วัดดังนครปฐมเหมือนกัน หาตาไหวเปล่าเดินไหวเปล่า ปาตาไปไหว้ เจ้าสัวกันเผื่อได้เป็นเจ้าสัวเขามั่ง เนี่ยพาปู่นะครับปู่ยังแข็งแรงนะปีนี้ ปู่ยังเดินได้พิวพิวพิวอยู่ ลมดีนะปู่นะริมน้ำเลยเนี่ยปู่ ใส่แมสไม่ได้เสียงไม่ดีปู่ คนไม่เยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวขอชมพระอุโบสถแบบภาพเต็มๆ ยังไม่รับสายนะจ๊ะ ไม่ว่าง โทรศัพท์เข้า แต่ไม่รับจะถ่ายคลิป